สำหรับข้อมูลในการเช็คเบี้ยเพื่อที่จะสอบถามกับลูกค้านะคะ อันแรกข้อมูลรถยนต์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถขอตัวสำเนาหน้ารายการจดทะเบียนรถยนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีข้อมูลนี้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อรุ่นรถปี ซี ซี นะคะ แต่ในเรื่องของลักษณะการใช้รถอันนี้เราต้องสอบถามด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเบี้ยรถบรรทุกเนี่ยต้องสอบถามว่าเป็นใช้งานส่วนบุคคลหรือว่าใช้งานเพื่อรับจ้างเพราะมีผลต่อเบี้ยนะคะ อันต่อไปคือข้อมูลของบริษัทประกันนะคะ ก็คือเรา ต้องขอตัว สำเนากรมธรรม์เดิมนะคะ หรือตัวเบี้ยปีต่อนะคะ ก็คือบริษัทประกันภัยเดิมทำที่ไหนนะคะ ถ้าไม่ทราบเนี่ยต้องสอบถามว่าทุนประกันเพื่อที่เราจะดูทุนประกันเดิมนะคะ ในการคำนวณได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ ข้อมูลของการเกิดเหตุนะคะ เคยมีการเคลมไหมในในกรมธรรม์เดิมนะคะ แล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คือเราอาจจะ สอบถามความต้องการลูกค้าเบื้องต้นนะคะ ว่าต้องการต่อที่บริษัทประกันเดิม หรือต้องการที่จะให้เราเช็คที่ใหม่นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเป็นซ่อมอู่หรือซ่อมห้างนะคะ ข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราควรจะสอบถามลูกค้าให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อให้เราได้เบี้ยตรงตามความต้องการของลูกค้า และก็เป็นการเช็คเบี้ยแบบมืออาชีพนะคะ ทำให้เราสามารถเสนอเบี้ยได้ได้ตรง ได้ตรงใจแล้วก็ได้รวดเร็ว ได้ข้อมูลครบนะคะ เจ้าหน้าที่ของทางศรีกรุงก็ทำงานได้ง่ายด้วยนะคะ